เลยเนี่ย
แล้ว อันนี้มันเกิดจากลมใช่ไหมครับ
ลมทั้งลมทั้งฝนเลย ฟ้าแรงด้วย
เดี๋ยวป้าเล่าหน่อยครับ
ทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้า
ครับ
โอ้โห น่ากลัวมากเลยอ่ะ
อันนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยมันกี่ต้นครับ
โหกี่ต้นกี่ต้นเน
40 ต้นเนี่ยเหลือกี่ต้นเนี่ยแค่นั้นฝั่ง
ล้มหมดเลยใช่ไหม
ประมาณกี่ต้นนะ
40ประมาณ40
ประมาณ 40 ต้น แล้วต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ
โอ้โห แสดงว่าแรงแรงมาก
แรงมากเลย ป้าเขา62แล้วยังไม่เคยเกิดอยู่นี่นะ ยังไม่เคยมีเพิ่งมีเนี่ย
ครั้งแรก
ใช่
ที่ว่าเกิดเหตุการณ์
ใช่ใช่มันไม่เคยจะแรงขนาดนี้เลย
ตอนที่เกิด แต่ว่าหน้าหลานพอยู่แล้วเนาะเอาทางไหนก็ได้ไปอยู่ไกลก่อนตัวนี้ผ่านโดนโบเก็ตก็ได้
แรงนะคะลมแล้วก็ฝนตกแรงในเขตพื้นที่นี้นะคะค่ะเขตพื้นที่ตำบลหินตั้งนะคะค่ะ ลมพายุแรงค่ะ
แล้วหมู่อื่นยังมีไหมฮะ
หมู่อื่นนี่ไม่มีค่ะมีแต่หมู่ห้าหมู่อื่นก็ป่าปลายก็ไม่โดนผลกระทบค่ะ ค่ะที่โดนผลกระทบเยอะที่สุดก็คือหมู่ห้า แล้วก็หมู่สี่นะคะของหินตั้ง
แต่ไม่มีผู้ได้รับอันตราย
ค่ะไม่มีผู้ได้รับอันตรายค่ะ ค่ะ ก็บ้านหลังนึงก็หักไปครึ่งหลังอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังหลบกันอยู่ได้ครึ่งหนึ่งค่ะ หมู่สี่นี่ก็หักบ้านพังหนึ่งหลังค่ะ
มาจากองครักษ์ลูกโทรไป
ครับ
จ้ะลูกโทรไป
เขาว่าไงฮะเขาว่าไงฮะ
เขาบอกว่าบ้านพังหมดแล้ว
เขาบอกไปว่าโดนอะไร
ลมต้นไม้มันพัดลงมาลมพายุมันมา จ้ะ
อะไรเสียหายมั้งครับตอนนี้
ทุกอย่าง ข้างในเขาเปิดเป็นไอ้ ซ่อมหม้อน้ำไดชาร์จอะไรเงี้ยเครื่องมือทุกอย่างซื้อใหม่หมดเข้ามาในบ้านใหม่หมด
พังหมดเลย
พังหมดเลยซื้อของก็ประมาณเป็นแสนน่ะไม่อยู่
ค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่ตอนนี้เราประเมิน
เหรอถ้าทำบ้านเรามาทำเป็นคนทำประมาณ3ทั้งหมดเลยเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 3-4 แสนเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ประมาณ4 แสน มันใช้อะไรไม่ได้เลยอ่ะเราไม่เห็นแล้ว
ครับ
เอาว่าเพื่อไปกินมาม่าผมนะว่าเพื่อให้กิน